โอเคนะครับ ด้วยความที่ มันเป็นกระแสมากๆ แล้วก็ทำให้ ของแม่งหมดแล้ว คือที่สาขาใหญ่ๆคือไม่มีของแล้วสำหรับ 14 Pro แล้วก็ 14 Pro Max ที่ออกแบบตัว Dynamic Island ขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เราก็จะมาตามหากันว่ายังจะมีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตัว 14 Pro และ 14 Pro Max ที่เป็นติ่งกับใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะเราจะมา พยายามจะดูทุกๆที่ที่มี iPhone ขายนะว่าเข้ามาไหมหรือว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับนะ โอเคไงก็เดี๋ยว ไปดูกันดีกว่า โอเคนะครับ หลังจากที่ เราตามหากันมาผลสรุปก็คือ มีแต่ว่าไม่มีตัว 128 ที่เราตามหากันอยู่ นะครับ มีตัว R256 ซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะ อัพไปสักนิดหนึ่งแต่ว่าสำหรับ เพื่อนผมเจ้าของที่จะซื้อ ก็บอกว่ามันค่อนข้างที่จะเกินความจำเป็นไปต้องการแค่ 128 ซึ่งตัว 128เนี่ยไม่มีเลย นะครับ มีแต่ตัว 256 ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็น คลิปมี EP 2 ก็แปลว่าเราจะมาตามหากันอีก ถ้าเกิดไม่มีก็แปลว่าอาจจะได้เครื่องแล้วอาจจะไม่ได้ก็ได้ถ้าเกิดชอบกดไลค์ก็กดแชร์ด้วย นะครับ ก็ถ้าเกิด ยังไงจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เอาแม่งงี้แหละไอ้เหี้ย
จบ ง่ายๆ นอนอยู่บ้านเฉยๆ
อืม